3 4 action สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะ
สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ครูฮอน สอน
ครูฮอนสอนศิลป์นะคะ วันนี้เจอกับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกับครูฮอนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับครูฮอนสอนศิลป์นะครับ วันนี้ พามาดูเด็กๆผู้มีปัญญาเฉียบขาดอัจฉริยะ
วันนี้ครูฮอน
วันนี้นำเสนอเรื่องนะครับ การวัดสติปัญญาของเด็กด้วยการ วัดที่ความชอบของเขานะครับ มีให้เลือก3มีตัวช้อย5มี3กับ5นะครับ ก็คือ5ภาพ โดยจะให้นักเรียนเลือกภาพที่เขาชอบนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเขาจะได้ถูกใจแล้วก็สบายใจในการทำ
เดี๋ยว ดูทีละกลุ่ม
งานนะครับ ไม่มีการกดดันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าวาดให้สวยนะลูก แต่ต้องวาดให้เขาอยากวาดอะไร
เดี๋ยวดูทีละกลุ่ม
นะเขาเห็นอะไรเขาชอบอะไร นะชอบอะไรลูกภาพไหนชอบภาพไหน ภาพที่โอ้ยชอบบ้าน อาจจะได้เป็นสถาปนิกนักออกแบบบ้านเลยนะ ไหน ชอบวาดโอ้นี่ใส่บาตรนี่ทำบุญนี่จิตใจทำบุญสงสัยจะได้เป็นท่านพระครูนี่ อันนี้ล่ะชอบภาพไหน ภาพนี้โอ้สงสัยอยากมีคู่สร้างบ้านด้วยได้เลยใช่ไหมนี่ วาดหมาด้วยนะเลยใช่ไหมลูกหมาด้วย อันนี้ลูกใช่ไหมนี่ ตัวเองใช่ไหมอันนี้พ่อกับแม่ใช่ไหม นี่เป็นคนรักครอบครัวนะครับ เห็นไหมมันจะสะท้อนของเราขึ้นมา แต่ละคนจะวาดภาพเหมือนกันเห็นไหมมีช้อยทั้ง5ช้อยนะครับ บางคนก็ชอบอย่างหนึ่งชอบอย่างหนึ่ง บางทีงานศิลปะนะครับ เราสอนเด็กบางทีนะ ครูเห็นบางคนนักเรียนต้องลอกภาพอย่างนี้นะสอน ให้ทำไม่ได้ภาพไม่ได้เธอไม่ผ่านอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ อยากให้เกิดจินตนาการจริงต้องให้เขาชอบก่อนนะครับ ชอบอะไรเขาก็ทำตามอย่างนั้น นะบางคนวาดภาพคนไม่เหมือนคนเลย เหมือนมดแดง ใช่ไหมเป็นโครงกระดูกเส้นเดียวนะครับ อันนั้นก็ถือว่า เป็นจินตนาการของเขานะครับเขาอาจจะจินตนาการ คนเป็นกิ่งไม้ก็ได้ใช่ไหม
ดูกลุ่มนี้บ้าง
จัดภาพให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตามที่ครูสอนนะ มีเส้นปะมีอะไรเรียบร้อย หาภาพกึ่งกลางให้ได้ เราจะโฟกัสไปที่เป้าหมายกึ่งกลาง ถ้ามีกึ่งกลาง เราก็จะสามารถขยายออกด้านข้างได้นะครับ เวลาวาดเห็นไหม ไล่
ต้องสร้างสมดุล
ถ้าเป็นบ้านก็จะบ้านอยู่ตรงกลางปึ๊บเลย
สร้างสมดุลของภาพด้วยนะคะ
นะ มาดูผลงานเด็กๆใครที่คิดว่าใกล้จะเสร็จแล้วครับยกมือนี้ เดี๋ยวจะให้กล้องไปถ่ายอันนี้นี่คุณครูมานี่นี่ มาดู อันนี้ชอบภาพไหนลูก ชอบภาพนี้เห็นไหม
ไหนหันไหนภาพไหนหันมาสิ
ชอบบ้าน
หันมาหน่อยเอาภาพมาหน่อย
ยกให้คุณครูดูหน่อยโอ้สวยงามมากเลย
หันหน้ามาหน่อยค่ะ
เพราะอะไรถึงชอบภาพนี้ลูก เพราะอะไร มันสวยดีเห็นไหมอันนี้ไหนตัวเองมาดิจินตนาการไว้ดิ อันนี้ก็เราก็ทีนี้เรามีบ้านแล้วเราก็เพิ่มเติมว่า พ่อแม่ลูกใช่ไหมเราก็คือลูกไม่ต้องเอาตามภาพเห็นไหมอันนี้ก็เอาตามภาพ เป็นตัวหลักก่อนแต่ตัวเสริมก็คือจินตนาการเราอย่าลืมจินตนาการตัวเองเข้าไปบางคนอาจจะมีหมาใช่ไหมก็วาดหมาจะไปตัวสีอะไรบางคนบ้านคนบางคนอาจจะมีแมงสาบหรือเปล่า <laughs> ก็ใส่เข้าไปมีตุ๊กแกด้วย
กลุ่มนี้หน่อยกลุ่มนี้หน่อยนี่กลุ่มนี้หน่อยนี่
ใส่เข้าไป สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยตุ๊กแกแมงสาบหนูอยู่ที่ทุกบ้านเลยมีหมดเลยจิ้งจกพวกนี้
ดู กลุ่มผู้ชายบ้างนี่
นะ มาดูกลุ่มจอมยุทธครับจอมยุทธ
นี่วาดได้เยอะ
5จอมยุทธแห่งเขาคุณหลุน <laughs> โอ้โหดวงอาทิตย์แสงสว่างสดใสนะครับชอบไม่เหมือนกันนะเห็นไหมสองคนนี้จะนั่งใกล้กันจะก๊อปกันนะ
ไหนดูสิ
ภาพใครภาพมันนะครับ ชอบเหมือนกันไม่ได้นะเดี๋ยวได้แฟนคนเดียวกันนะระวัง
ไหนคุณจ๋าขอ เอายกมาโชว์หน่อยลูกโชว์กล้องหน่อย
โชว์ภาพ
หันหน้ามา หนึ่งสอง
โชว์ให้คุณพ่อคุณแม่ดูนะครับใน ช่อง YouTube ของครูฮอน สอนศิลป์นะ
ไหนของ
เปิดดูนะตอนเย็นนะ นี่เห็นไหมอันนี้ จุดกึ่งกลางของภาพก็คือนี่พระตัวนี้ก่อนกับคนนั่งตัวนี้ก่อน
ไหนหนูเลือกภาพไหนลูกหนูเลือกภาพไหน เพราะอะไรเพราะ
โอเคเธอทำถูกแล้วเธอทำเส้นถนนก่อนโอเค
ฮะ มันพอดี
มันพอดีโอเค
ชอบ อ่ะไหนอันนี้ชอบภาพไหนนี่ชอบภาพไหน
เดี๋ยวตากล้องไปสัมภาษณ์แต่ละคนนะครับตั้งใจว่า
หนูชอบภาพไหนลูกไหนชี้ก่อนชอบภาพไหน เพราะอะไร เพราะสวยและอะไรอีก
อันนี้เอามาของครูหรือเปล่า
ภาพครอบครัวอันนี้ล่ะชอบภาพไหน เพราะอะไรคะ
รันตรงกลางเลยเห็นไหม นี่กลาง
เพราะชอบทำบุญโอ้อันนั้นล่ะไหนดูสิ
นี่ตัวนี้กับตัวนี้เห็นไหม หนูต้องหมุนตัวนี้กับหมุนตัวนี้ก่อน
ชอบภาพไหนเพราะอะไรคะ
ใช่ไหม
เพราะมันสวย
ครับตัวนี้ก็หัวใหญ่เห็นไหมหัวใหญ่กว่าเพื่อน
อ่ะอันนี้ล่ะชอบภาพไหน
เล็กลงมาเรื่อยๆเห็นไหมเล็กลงมาเรื่อยๆ
เพราะอะไรคะ มันสวยอีกแล้วอ่ะคนนี้ ชอบภาพไหน
อ๋อคนเดิมไงเนี่ย
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันเหมือนบ้านหนูใช่ไหมมีความอบอุ่นใช่ไหม
คนนั้นล่ะลูก ชอบภาพไหนคะ เพราะอะไรเอ่ยแต่ละคนต้องมีเหตุผล เพราะมันสวยสวยอย่างเดียวเหรอ สามารถตอบอย่างอื่นได้ด้วยนะคะอันนี้ชอบภาพไหน
ถูกใจ มาดูนักศิลปะนักศิลปะ
เพราะอะไร
อ๋อเนี่ย วาด
ไหนหันหน้ามาสิอารันโชว์ภาพหน่อยครูฮอนอยู่ข้างอารันนี่
โชว์ภาพหน่อยลูก โอ
ไหนข้อซูมใกล้ๆเอาอย่าบังหน้าอารันสิ
ยังประมาณ
ถือให้อารันถือ
30% แล้ว 30% 30%
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเพราะอะไรถึงชอบภาพนี้ไหนภาพไหนภาพตัวอย่าง
ชมชม
เพราะอะไรคะ เพราะ
เพราะว่าสีมันสวยครับมันสวยครับ
มันสวยและอะไรอีก
คุณยายพาไปทำบุญบ่อยๆป่ะ
ไหนอันนี้ชอบภาพไหน
ไปทำบุญเพราะอยากกินขนมใช่ไหม
อันนี้ล่ะชอบอันไหนลูก หนูชอบอันไหนเพราะ
ขนมเนนเยอะมากเลยเป็นเก่งเป็นเก่ง
ฮะ
ไอ้พวกนี้ชอบแย่งขนมเนนกิน
มันสวยอีกแล้วคนนั้นล่ะลูก ชอบอันไหน
ไปวัดไหนมีเรื่องกับเนนพวกนี้
เพราะอะไรคะ ฮะ
แย่งขนม เนนจะเอา
มันวาดง่ายครูฮอนเหตุผลเพราะมันวาดง่ายเขาบอก
ครับ ไหน นี่
เพราะว่ามันวาดง่ายครับเขาบอก
สถาปนิกเนี่ยชอบบ้าน
หันหน้ามาสิกับครูฮอนเนี่ยหนึ่งสอง
ชอบบ้าน ไหนห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำ ห้องน้ำมองออกไหม
ดูกลุ่มนี้บ้างไหนชอบภาพไหน
ห้องน้ำไหนชักโครก
ชอบภาพไหนคะ ดูหนูเลือกภาพไหน
อ่างอาบน้ำใช่ไหม เธอก็ต้องวาดเธอไม่ต้องดูเขาเธอก็คิดว่านี่อาบน้ำเธอก็ลอ้ง
เพราะ มันสวยอีกแล ว ทางนี้บ้างโอ้โหไหนโชว์ภาพสิ
วาดตามจินตนาการคนนั่ง นั่งขี้ตรงนี้ด้วยนะ ชักโครก
อ้าวดู
ใช่ไหมนั่นคือจินตนาการลูก
ถ่ายหน่อยเพราะอะไรทำไมถึงชอบภาพนี้
อันนี้ภาพจริงใช่ไหมแต่เวลาจินตนาการอย่างเช่นเธอจะวาดห้องน้ำเธอจะให้สื่อยังไงให้คนรู้จักว่าห้องน้ำใช่ไหมเราอาจจะวาดห้องน้ำไม่เหมือนแต่อันนี้คนไปนั่งขี้เลย
อ๋อชอบวาดบ้านอันนี้ล่ะลูก ชอบภาพไหน เพราะอะไร
โอ้เขาก็ดูเลยโอ้นี่ห้องน้ำใช่ไหม
มันสวยนะคะขอโชว์หน่อยนี่คนสวยนี่โอ
นั่นแหละคือวัดล้าง นะครั้บ
คนสวยทำไมถึงชอบภาพนี้ไหนโชว์ภาพหน่อย
อันนี้วัดใช่ไหม วัดล้างหรือวัดมีคนถ้าวัดมีคนก็ต้องมีพระใช่ไหม
เพราะอะไรคะ มันสวยอีกแล
มีพระมีคนใส่บาตร้
วมีแต่คนชอบภาพสวยๆไหนคนนี้ดูหน่อย
ถ้าวัดอย่างเดียวคือวัดล้างนะครับ
ไหนโชว์ภาพสิ ทำไมถึงชอบภาพนี้คะ
เพราะว่าหนูชอบวาดภาพค่ะ
ชอบวาดภาพทำไมถึงเลือกภาพนี้
น่ารักดี
มันน่ารักดีโอเค
มันเหมาะกับตัวเองใช่ไหม
ดูผู้ชายบ้างกลุ่มนี้บ้าง
นี่คือครอบครัว เฮ้ยนี่กลุ่มจอมยุทธเนี่ยธรรมดาไป
จอมยุทธหลายกลุ่ม
หกจอมยุทธ
ไหนอันนี้ชอบภาพไหนลูกเพราะอะไร
แห่งเขาหัวซาน
เพราะอะไร
ผมอยากสร้างบ้านครับนะอยากสร้างบ้านให้แม่ใช่ไหม
เพราะอะไรเอ่ยคนนี้ล่ะเพราะอะไร
เพราะผมมักครับ
เพราะผมมักโอ้ยคนนี้แหละได้เยอะนี่อันนี้นี่ขอดูหน่อยขอดูภาพหน่อยนี่
ผมมัก มักแปลว่าชอบนะครับ
นี่ ชื่ออะไรนี่เสื้อดำนี่
ฟอร์ด
ยิ้มให้กล้องนะลูกยิ้มให้กล้องหน่อย
ไหน ดูภาพ
ฟอร์เรเจอร์แรปเตอร์
อ้าวโชว์โชว์โชว์ปัดโท
ยกภาพให้คุณครูดูหน่อย นี่
ชอบภาพไหน
ฟอร์ดได้ออก
สวยงาม
มาหันมาหันมา
โฆษณา
ยังกับศิลปะในโขดหินโบราณ
หนึ่งสอง
เนาะ
ทำไมถึงชอบภาพนี้เพราะ
เพราะอะไรลูก
อะไรคะ
เพราะผมชอบ หรือเพราะอะไร
อย่าตอบให้เขาสิให้เขาตอบเองเพราะอะไร
เพราะอะไร
ชอบวาดต้นไม้
เพราะชอบวาดต้นไม้
ชอบวาดต้นไม้
ขอดูกลุ่มนี้หน่อยเอามาโชว์หน่อยลูกโอ้โหคืองามใช่วะ ทำไมสวยจังหนึ่งสอง ปัดโท ทำไมถึงชอบภาพนี้ มันสวยแล้วก็ เขาเอาไว้ทำอะไรนี่สถานที่คือที่ไหนคะ คือที่ไหน ฮะ ทำบุญตักบาตรแสดงว่าเป็นคนชอบทำบุญขอดูภาพนี้หน่อย ทำไมถึงชอบภาพนี้โชว์ภาพหน่อยค่ะ ทำไมถึงชอบภาพนี้ระบายสีด้วยไหมเนี่ยครูฮอน หนึ่งสองสามทำไมหันหน้ามา ทำไมถึงชอบภาพนี้
ทีนี้เวลาเราระบายสีนะครับให้ระบายเหมือนในภาพเลยนะ
อยู่บ้านหนู ชอบสร้างบ้านของเล่น
ภาพ มันสะท้อนสีอะไรเราพยายาม
ขอดูหน่อยค่ะ
เลียนแบบเขาให้ได้ที่มากที่สุด
ทำไมถึงชอบภาพนี้
ใครเลียนแบบได้มากที่สุดคนนั้นก็จะได้คะแนน
คนนั้นแหละลูก
นะครับ
หันหน้ามาหน่อยเอาภาพมาหน่อย
เยอะ เข้าใจไหม
โชว์ภาพหน่อย
เอาเลียนแบบเขาเลยนะ
ทำไมถึงชอบภาพนี้
เห็นไหมพื้นเหลืองๆเห็นไหม
มันครอบครัวไข่มุกบ้าง ไข่มุกไหนไข่
พื้นเหลืองพื้นเขียวใส่เข้าไป
ไหนหันมาสิหนึ่งสอง
อะไรนะครับตั้งใจนะหมดเวลา
เอาแมสออกสิเอาแมสออกมองไม่เห็นหน้า
ก็คือเก็บนะ
หนึ่งสองสาม
งานต่างๆเคลียร์ถึงวันศุกร์นะแต่คุณจะบอกคุณแต้มมาอยู่ว่า
หนึ่งสอง ทำไมถึงชอบภาพนี้
ถ้าพวกเราส่งให้ทันวันศุกร์คนที่งานยังไม่ครบนะครับ การที่งานครบเราก็เหมือนเราจะถึงเส้นชัยแล้วจะได้เกรดแล้ว
รักกัน อ๋อครอบครัวอบอุ่น
นะครับเดี๋ยวแบบสอบเอานิดๆหน่อยๆนะครูไม่เน้นสอบเท่าไหร่นะเพราะว่า
คนนี้ล่ะลูก ชอบภาพไหน
วิชาเราเป็นวิชาเน้น skill นะครับเน้นทักษะปฏิบัติ
อ่า อ่ะ
นักเรียน ปฏิบัติเป็น นะครับ
ครูฮอน
วาดรูปเป็นจินตนาการเป็นถ่ายทอดความรู้สึกให้ความหมายของภาพได้ก็ถือว่าจบหลักสูตรของครูแล้วนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ
เราไม่มาดูตอนเสร็จเหรอดูตอนเสร็จไหม
ยังครับไปเรื่อยๆนะครับยังไม่หมดเวลานะครับ
มาตอนเสร็จค่อยมาอันนี้อีกที
เดี๋ยวตอนเสร็จนะครับคลิปต่อไปเรามาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย